รถล่าช้ามาเยอะนะครับวันนี้ รถล่าช้ามาสามร้อยกว่านาทีนะครับ ซึ่งล่าช้าเยอะเป็นประวัติศาสตร์ของหนึ่งศูนย์สอง ครั้งแรกด้วยที่เห็นรถล่าช้าเยอะขนาดนี้
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
ผมไม่เคยเห็นรถหนึ่งศูนย์สองล่าช้าขนาดนี้เลย
ผู้โดยสารมีกำลังส่งลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ การรถจะเที่ยวในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวร่องที่หนึ่งศูนย์สอง เราส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกรุงเทพ มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
พอรถจอดเสร็จแล้วหนึ่งศูนย์แปดจะมาจอดนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายนะ ผมอาจจะไปถ่ายวันศุกร์หน้านะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสาร สถานีปากน้ำโพ นครสวรรค์หนองโพ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ของโคตรเยอะ ผู้โดยสารก็พอมีอยู่บ้างนะครับ นี่ รถนั่งชั้นสองพัดลมปรับเบาะใหม่สีแดงนะครับ นี่แหละครับในวันที่รถล่าช้ามาเยอะ สามร้อยกว่านาที ตีซะว่ารถล่าช้าไปห้าชั่วโมง รถล่าช้าไปห้าชั่วโมงนะครับวันนี้ ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์จารึกนะครับหนึ่งศูนย์สอง ผมไม่เคยเห็นหนึ่งศูนย์สองล่าช้าขนาดนี้เลย หนึ่งศูนย์แปดผมอาจไม่ได้ถ่ายนะครับผมบอกก่อน ผมอาจจะไปถ่ายวันศุกร์หน้านะครับ กลายเป็นรถกลางคืนเลยนะฮะไปถึงน่าจะตีสามกว่า ไปแล้วหนึ่งศูนย์สอง มีโอกาสถ่ายแน่นอนนะครับ นี่แหละฮะในวันที่รถล่าช้ามาโคตรเยอะ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ